โทรศัพท์รู้สึกเหนืดๆหน่อยนะคะหวัดดีคลิปสองค่ะหวัดดีนะคะหวัดดีด้วยชุดสีม่วงเสื้อสีม่วงนะเสื้อลูกค้าใส่ให้ชมนะคะอยากชมหรือไม่ชมก็ต้องชมเนาะใส่ให้ชม ตอนนี้ก็คือเสื้อแขนกุดนะคะที่มาใหม่เนี่ยคือเสื้อแขนกุดทั้งหมดอันนี้คือไซส์ ไซส์ เอ็กซ์ แอล นะคะไซส์ เอ็กซ์ แอล ก็คือจะประมาณสี่ สี่สิบ สี่เอ็ด สี่สองอะไรเงี้ยนะคะใส่ได้สบายๆนะคะ เนาะ ตอนนี้ก็มาพูดถึงผ้าถุงไทยหรืออ่างานปักที่คุณสุบอกว่า อ่าเป็นบัวบัวปักนะคะก็จะมีตัว ตัวสีน้ำตาล ออกน้ำตาลทองนะคะน้ำตาลทอง ตัวนี้หมดไปนะคะแบบนี้นะคะแบบนี้อันนี้คือฟ้าอ่อนอมชมพูหวานๆนะคะหวานๆนะไปงานราชการได้นะคะเป็นงานราชการนะคะอันนี้ก็นะคะอันนี้เป็นน้ำตาลทองหัว วิ่งคาดด้วยสีแดงนะคะสีแดง ถ้าใครยังไม่ได้นางไปเก็บไว้ก็รับนางไปนะคะเพราะว่านางสวยมากนะคะดูงานปักนางนะคะ งานปักนางเป็นบัวแล้วออกน้ำตาลทองน้ำตาลโกโก้นะคะตีนี้ก็จะออกเหลืองทองนะคะ นะคะตอนนั้นคุณสุได้มาห้าผืนหมดนะคะคุณสุเลยสั่งมาใหม่ก็แต่คุณสุก็สั่งมาแค่สี่ผืนหรือห้าผืนอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ใส่ก็ดูเรียบร้อยดีนะคะ นี่นะคะ เหลืองทองนะคะตัวนี้คือเหลืองทองเนาะ แล้วก็คุณสุได้ตัวมาใหม่ตัวหนึ่งนะคะ ลายใหม่นะคะคือน้ำตาลนะคะน้ำตาลไหม้แต่เหลืองทองข้างกลางเนี่ยนะคะดูงานงานปักเขานะคะ สวยมากนะคะงานปักเขาสวยมากเนาะ เราจะเอาด้านไหนขึ้นด้านไหนลงได้เลยนะคะ เอาด้านไหนขึ้นด้านไหนลงก็ได้นะคะจะเอาลายขึ้นหรือจะเอา สีขึ้นได้นะคะตัวนี้นะคะ ตัวนี้ขึ้นได้สองทางเลยนะคะ อย่างนี้ก็ได้นะคะ นี่ก็ได้นะคะ ตัวนี้เขาจะมีส้มอิฐผสมแล้วมีน้ำตาลมีส้มโอรสแล้วก็มีครีมนะคะเป็นลายของเขานะคะ เป็นลายตัวนี้เป็นน้ำตาลไหมนะคะเป็นน้ำตาลไหมเนาะ อันนี้มาใหม่นะคะคุณสุเพิ่งได้มานะคะ คุณสุได้มาสองผืนนะคะ ได้มาสองผืนเนาะตัวนี้สำหรับตัวนี้นะคะ แล้วก็ตัวที่หมดไปคุณสุสั่งมาให้ใหม่ก็คือสีม่วงนะคะ สีม่วงนะคะ นะคะตัวลายเขา ตัวนี้ขายดีนะคะคุณสุเที่ยวก่อนสุได้มาก็ หมดไปนะคะตัวม่วงนี้นะคะ ใส่กับวันนี้ได้นะคะเดี๋ยว ใส่อาจจะเปลี่ยนชุดหุ่นนะคะ เปลี่ยนชุดหุ่นให้เข้ากับวันหน่อย <laughs> นะคะ ให้เข้ากับวันเปลี่ยนแค่ผ้าถุงว่าเสื้อสีขาวก็ใส่กับ เสื้อสีม่วงได้อยู่แล้วเนาะ เสื้อสีม่วงได้นะคะนี่คือสีม่วงนะคะ อันนี้ก็มาพูดถึงบัวนะคะบัวแดงนะคะ บัวแดงที่เขาออกมาใหม่อันนี้คือรุ่นเก่านะคะรุ่นเก่าก็ไม่สวยเท่ารุ่นใหม่นะอะไรที่มาใหม่ก็คือเขาสวยอยู่แล้วนะบัวแดงสุดตัดไปแล้วตัวนะคะตัดไปแล้วตัวนะคะเหลือแต่บัวม่วงนะคะนี่คือบัวแดงนะคะ บัวแดงคุณสุตอนนี้เหลืออยู่สี่สามผืนหรือสี่ผืนเนี่ยนะคะนะเราสั่งมาสิบผืนนะคะ แล้วก็ต้องขอโทษเพื่อนมีหลายคนที่เขาถามว่า เขียวหัวเป็ดบัวเขียวหัวเป็ดเนี่ยหมดหรือยังคุณสุบอกว่าหมดแล้วปรากฏว่าไปเจอผืนหนึ่งนะคะ เจอผืนหนึ่งนะคะ สวยมากนะคะ อาจจะมีตำหนิเส้นที่ได้บ้างก็สะเก็ดแล้วก็ตัดออกนะคะนะคะเพราะว่าเป็นงาน เป็นงานทอนะคะเป็นนั่น อันนี้ก็ สีเขียวมะนาว เขียวมะนาวตัวนี้สวยเพราะว่าเขาจะออกเหลือง เขาจะตุ่นๆหน่อยนะคะเป็นงานแต่งานขิดแต่งานปักเขาสวยมากแล้วเขาเล่นสีนะคะ เขาปักหลายสีก็เลยออกมาสวยนะคะ สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ โอเค มานี้นะคะก็สวยดีนะคะ ตัวนี้สวยนะคะคุณสุก็ชอบตัวนี้เหมือนกันนะคะ ถึงคุณสุก็ชอบทุกตัวเพราะคุณสุเป็นคนซื้อมา <laughs> ซื้อมาขายคุณสุย่อมชอบทุกตัวนะคะเพราะว่าคุณสุเรียกแล้วใช่ไหมคะ อันนี้คือตัวส้มที่คุณสุใส่เนาะ ถ้าใครอยากใส่อยากไปตัดดูก็ลองดูนะคะสีส้มคุณสุอาจจะไม่พื้นอีกแล้วเพราะว่าคุณสุใส่เมื่อวันพฤหัสคือเมื่อวันก่อนนี้เองนะคะ อันนี้ก็นะคะสีชมพูบานเย็นนะคะ สีชมพูบานเย็นนะ ชมพูบานเย็นเขาก็จะไปงานแต่งได้นะคะ นะคะ ตรงนี้เขาเขาโดดขึ้นมาเห็นไหมคะเพราะว่าฟาร์มเขาเป็นชมพูใช่ไหม ชมพูบานเย็นนะคะมันหวานเนาะ ตอนนี้ก็สีม่วงนะคะเดี๋ยวคุณสุก็จะใส่ให้ให้นางสีม่วงนะคะ บัวนะคะอันนี้คือรุ่นใหม่ของไทเลอร์นะคะรุ่นเก่าก็ประมาณนี้นะคะรุ่นเก่าก็ไม่ค่อยสวยรุ่นใหม่สวยฝาอะไรที่มาใหม่มันย่อมสวยฝานะคะ นะคะคือเขาปักก็ออกชมพูออกม่วงๆหน่อยแต่มันแต่ตีนกับหัวเขาออกม่วงเข้มมันเลยโดดเด่นขึ้นมาใช่ไหมคะ บัวเดบัวม่วงนะคะ อันนี้คือหัวส้มนะคะ หัวส้มเห็นไหมคะ หัวส้มอิฐนะคะลายเขาก็จะมีส้มเห็นไหม ส้มชมพูแล้วก็เขียวนะคะ ตัวนี้นะคะ เรื่องสุขายเมื่อเมื่อวันพฤหัสว่าด้วยสีส้มนะ ว่า <laughs> ด้วยสีส้มแต่ละวันนะคะ สีเทาสุดเหลือตัวหนึ่งนะคะ สีเทาเหลือตัวหนึ่งนะคะใครรับสีเทานะคะ เทาเหลือตัวหนึ่งนะคะ สีผู้ดีเขาว่าใส่เข้าไปเป็นผู้ดีทันทีนะคะ ลายรูปหัวใจนะขอขอใหญ่ขอหัวใจขอสองขว ขอสอง ขวหันหลังให้กันก็จะเป็นหัวใจนะคะ ส่วนม่วงตัวตัวบัว ตัวบัวเล็กเนี่ยนะคะที่ไม่มีหงบัวฟ้ามบัวไงอ่ะ ตัวม่วงตัวนี้นะคะ เดี๋ยวคุณสุก็จะใส่ม่วงตัวนี้นะคะให้นาง ค่ะคุณสุก็ใส่ม่วงตัวนี้นะคะ เอาไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนให้นางนะคะ ถ้าไงก็ ก็จะเปลี่ยนตัวนี้ให้นางเลยนะคะ นึกว่าคิดได้ แล้วก็ ส้มอิดนะคะส้มเขาจะส้มหมอๆเขาจะมีขีดไหมคะเขาส้มจริงแต่เขาส้มไม่ได้แปดนะคะ ตัวจริงเขาไม่ถึงกับแปดนะคะส้มอิดอิดส้มหมอๆนะคะ นะคะนางก็จะสวยนะคะ นะคะ นะคะโอเค ตอนนี้บัวบัวฟ้าบัวหงายเนี่ยเขาจะมีส้มมีครีมแล้วก็มีน้ำเงินนะคะ น้ำเงินพอดีคุณสุขายหมดแล้วคุณสุก็สั่งมาให้นะคะ น้ำเงินนี่เขาเขาเด่นนะคะบัวเขาเด่นเนาะ ขอเวลาแกะแป๊บหนึ่ง ของเพิ่งมา เห็นไหมคะน้ำเงินอุ้ยแม่ลูก <laughs> โอเค สุก็ทาบให้ชมนะคะว่าเขาเด่นไหม ไหมคะ เขามีลายตะหลองแล้วก็มีบัวใช่ไหมคะ บัวน้ำเงินเขาจะมีขาวสลับใช่ไหมคะ เขาปักนะคะปักเขาโอเค แล้วก็ ตัวกะปิชมพูนะคะ กะปิชมพูเนาะ ใส่เข้าไปเป็น ผู้ใหญ่ที่น่าเกรงขาม <laughs> ดูนางเรียบร้อย <laughs> นะคะกะปิชมพูนะคะ กะปิชมพูแล้วก็ ชมพูหัวหัวชมพูนมใช่ไหมคะ คุณสุก็เหลือผืนหนึ่งนะคะชมพูนมตัวนี้ก็มีเพื่อนๆซื้อไปหลายคนนะคะตัวนี้นะคะเพราะว่านางดูหวานๆเรียบๆนะคะ ชมพูนม นะคะ โอเค ตัวเหลืองนะคะเหลืองก็เหลือตัวหนึ่งนะคะ ใครไปงานราชการก็เหลืองตัวนี้ก็ไม่มีผิดหวังเนาะ เหลืองเขาไม่ใช่เหลืองเขาเป็นเหมือนเหลืองนกขมิ้นนะคะเหลืองอ่อนๆดูงานปักเขานะคะ แล้วก็ดูเหลืองเหลืองอ่อนๆนะคะไม่ได้เหลืองแบบ เหลืองอ่อยไม่ใช่นะคะ อ๋อตัวตัวเทาเหลือสองผืนนะคะ แล้วคุณสุก็เหลือตัวเขียวตัวหนึ่งนะคะ เขียวตัวนี้ก็ นะคะ ดูงานเขา โอเค แล้วก็ สีแดงหัวแดงตีนน้ำเงินนะคะตัวนี้ ใส่เข้าไปเด่นทันที <laughs> ตัวนี้ลายเขาเด่นนะคะเวลาตัดออกมาก็คือจะสวยแต่เรามองเงี้ยดูไม่สวยแต่ที่จริงถ้าตัดออกมาจะสวยนะคะ แล้วก็สี สีส้มคุณสุพูดไปแล้วนะคะ แล้วก็มีสีเขียวนะคะ สีเขียว สีเขียว นะคะ มาผืนหนึ่งนะ <laughs> สีเขียวผืนเดียวนะคะมีผืนเดียวสีเขียวจะว่าออก เห็นไหมคะ ก็สวยดีนะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นชมพูที่คุณสุใส่จำได้นะ นี่ก็ชมพูนะคะชมพูสองชมพู โอเคงั้นก็คุณสุก็จะตัดคลิปเพราะว่าคลิปเต็มแล้วเนาะเดี๋ยวคลิปที่สามแล้วกันเนาะ